ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกคนนะครับผม มาพบกับ K ทู Time นะครับผม เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์จี้นะครับผม แท็กซี่สนามบินคริสตัลแล้วก็ไกด์นำทางเสียคริสตัลนะครับผม ผมก็สุ่มหมดไปประมาณ แปดร้อยกว่าเพชรครับผม ไม่ได้เลยนะครับผม ผมไม่มีดวงครับกับอีเวนต์พวกจี้เครื่องรางนะครับ ผมจะชอบทำแต่อีเวนต์การ์ดมากกว่านะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาเล่นแก้เซ็งกับเพชรที่หายไปนะครับ
มาเลยมาเลย
จี้ใหม่ก็ดีนะครับเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มเยอะอยู่นะครับผม
เริ่มเกม
มาลุยกันเลยครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว
สิบสองครับ
Double สิบ ตาฉันแล้ว
สองครับ
เจ็ด
อือหือ
Double แปด ยกพื้นตาฉันแล้ว
สองครับ
ห้า
ก็ไม่ออกนะครับผม
หก
เพิ่มแต่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับผม
ตาฉันแล้ว
สิบไปครับ
แปด
อือหือ ต่อก็ได้ครับกันไป
สาม เย้ พื้นที่ถูกยึดตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไปแล้ว
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ไม่ออกนะครับ
Double สิบสอง Double สอง สิบเอ็ด เจ๋งอะ
โหดมากครับ
พื้นที่ถูกยึดตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
เขาโหดมากครับ อื้อหือก็จะออกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค เก้า
คำเตือนแล้วครับ อื้อหือ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า เสี่ยงดวง เก้า เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
เลือกพื้นที่พรจากพระเจ้า
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ
ยึดพื้นที่
ตัดไปครับ
เลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค สร้าง เก้า เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ได้พรจากพระเจ้า
double สอง ตาฉันแล้ว ห้า
ไม่ออกนะครับ
Double สิบสอง เจ๋งอะ สาม เจ๋งอะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เก้านะครับ
เก้า
เลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
การไปนะครับ
สิบ ตาฉันแล้ว
สิบสองครับ
สิบเอ็ด
อืม ก็ได้ครับ การไปครับ
ไม่นะ
เยี่ยมครับ
ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double สิบ หก ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ปิดเกมไหมครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
ใช้การ์ดป้องกัน ยึดพื้นที่
เกือบแพ้นะครับผมเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ
ดีที่ยังพลิกกลับมาชนะได้นะครับ
เริ่มเกม
ลุยกันต่อเลยครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
รอบนี้เจอโคอี้นะครับมองในตำนานหลุมดำบินแล้วก็
Double
สิบสอง
พินัยกรรมนะครับผม เขามีเทคเมืองด้วยนะครับ
Double
สอง
คงจัดการยากมาก
เจ็ด
แล้วเขาจะเอาเกาะนะครับผม
ตาฉันแล้ว
Double
สิบ
เยี่ยมสุดยอดครับผม
เลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
สำหรับโคอี้ต้องรันนี้ครับผม
เก้า เสี่ยงดวง
ยกพื้นที่
หก ตาฉันแล้ว
สองครับ
เก้า
อือหือ
เสี่ยงดวง
เยี่ยมครับ
ห้า
ด้วยครับว่าเขาจะสร้างหลังไหนนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
ไม่นะ
เยี่ยมครับ
ยึดพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค ห้า ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เลือกพื้นที่เป้าหมาย
เยี่ยมครับ
Double
แปด
อื้อหือเข้าคุกได้เงินด้วยนะครับผม
ตาฉันแล้ว ห้า
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สี่ ตาฉันแล้ว
สี่นะครับ
สี่
เลือกพื้นที่
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม สร้างไม่ดีกว่าครับ
สร้างหลุมดำ
ใช่เขาสร้างฟาร์มหลังไม่ได้นะครับ
เจ็ด ตาฉันแล้ว
สี่ครับ
Double สี่
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ตาฉันแล้ว
สิบสองครับ
Double สิบ ใช้การ์ดป้องกันไหมตาฉันแล้ว
ไม่นะ
ห้านะครับ
หก
อืม
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างไปครับ อ้าว แย่แล้วนะครับ เราก็ลืมเหมือนกันนะครับ
Double สิบสอง
เราก็ลืมนะครับว่าเราต้องการ
สิบ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ห้า Double สิบ
โดนแล้วครับ
เย้
ตอนนางฟ้าไม่ออกนะครับผม
Double สิบสอง
เขาตัดแล้วครับ
เจ๋งอะ
อื้อหือ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วตาฉัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปครับ
เก้า ตาฉันแล้ว
สามนะครับ
สาม
ไม่ดูดนะครับผม ผมเซ็งจี้ดูดมาครับผม ไม่ดูดสักครั้งครับผม
สิบ ตาฉันแล้ว สิบ ไม่นะ
โดนครับบินอีกแล้วครับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ไม่นะ
อืม
สิบ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์คหก
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ต้องรอแลกมืออย่างเดียวครับผม
Double
สี่
มันจะโดนยกดักอีกแล้วนะครับ
เจ็ดตาฉันแล้ว
สิบสองไปเลยครับ
Double สิบสอง
กู้เงินครับผม
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ดนะครับ ขอดูสักทีนะครับผม เยี่ยมครับ
สุดยอด Double สอง
มันเขาจะเอาคืนนะครับ
สิบเอ็ด
เจ๋งอะ
ตาฉันแล้ว
ไปครับ
Double สิบสอง
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
ดูอีกครั้งหนึ่งครับสิบครับ
Double
สิบสองตาฉันแล้ว
ก็ห้าครับผม
ห้า
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
Double สิบสอง
ดูครับว่าจะรอดไหมนะครับผม
สุดยอด
อื้อหือ
ห้าเย้
บินนะครับผม
ตาฉันแล้ว Double สิบตาฉันแล้ว Double สิบ
ขอพระเดชศึกนะครับผม
ตาฉันแล้ว
ได้พรจากพระเจ้า
เก้านะครับผม
เก้า
ดูดนะครับผม
สุดยอด
เรียบร้อยนะครับผมไม่รอดครับผม
สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ